คลิปนี้ผมมาสอนโซโล่ของเพลงวาฬเกยตื้นนะ ก็พอดีฟังไปผ่านๆแล้วเห็นว่าเฮ้ยโซโล่เพลงนี้ง่ายแล้วมันเหมาะกับมือใหม่มากๆเล่นง่ายมากๆด้วย มาเริ่มเลยมา อย่างแรก โอเคตอนแรกเป็นเส้นที่2ช่องที่9จะเป็นการสไลด์มาหา อันแรกผมใช้นิ้วนางก่อนนะ สไลด์จากช่องที่7เส้นที่2 โน้ตตัวต่อไป ใช้นิ้วชี้นะครับช่องที่7เส้นที่2 แล้วก็ดีด ช่องที่9อีกครั้งหนึ่ง นิ้วชี้ยังไม่ต้องออกนะ ต่อไป จะเป็นนิ้วชี้ช่องที่7 7 9และนิ้วนางเนี่ยเราสไลด์ไปช่องที่11นะ แต่ตรงนี้ไม่ต้องรีบสไลด์ ในเพลงเขาจะมีความแบบ อยู่นิดนึงต่อไปนิ้วชี้ ยังอยู่เส้นที่2ตลอดเลยนะ ดีดหนึ่งทีสไลด์กลับไป กลับไปช่องที่7มาทวนประโยคแรกของเพลง โอเคต่อไปมา สายที่3นะเส้นที่3อะไรก็ได้ ใช้นิ้วชี้นะ ช่องที่6สายที่3ต่อไปเราใช้นิ้วนาง hammer on ไปช่องที่8แล้วก็นิ้วชี้สไลด์ไปช่องที่4ทวนตั้งแต่แรก ต่อไปนะครับมาเส้นที่4นะเส้นที่4ช่องที่6แล้วก็ช่องที่4จะเป็นประโยคนี้ 6 4อันนี้มาเส้นที่3แล้ว ช่องที่6ใช้นิ้วนางสไลด์มา ช่องที่8 6 4 8 6 4 8เส้นที่4 4แล้วก็จะมี hammer on เบาๆนะตรงเส้นที่3ช่องที่6กับ8นะแล้วก็คำสุดท้ายนะประโยคสุดท้ายก็จะเป็น เส้นที่2 2ที ช่องที่7 2ที สไลด์ไป ช่องเตอเตอ แล้วก็ดีดที่สุดท้าย ลองทวนที่เริ่มต้นจากเส้นที่4ตะกี้อีกที ผมเล่นชุดแรกให้ฟังดูก่อนนะครับมา โอเค ต่อไป เหมือนตอนแรกเลย อย่าลืมสไลด์ slow slow นี่ แต่ ประโยคชุดที่2จะต่างแล้ว นะจะเป็นเส้นที่2นะครับ 7 9 สไลด์ไปช่องที่12เลย ตึงตึงตึง กลับมาช่องที่9ทวน ต่อไป นิ้วชี้นะยังอยู่ที่เส้นที่2เล่นแบบ มี attack นิดนึง ให้เสียงแล้วก็ให้เสียงมันหายไปเลย ต่อไปมาเส้นที่1แล้วเราใช้นิ้วนางนะครับสไลด์ไป1เสียงเต็มก็คือช่อง9ไปช่องที่11ต่อไปกลับมาที่เส้นที่2ช่องที่7 7แล้วก็เส้นที่1ช่องที่9 ตื้อตื้อ ต่อไปจะเป็นการ ไล่โน้ตกลับ สุดท้ายละ เส้นที่1นะเส้นที่1อย่างเดียวเลยช่องที่7อีกทีหนึ่ง ไปช่องที่4สุดท้ายมาช่องที่2ผมเล่นประโยค ชุดที่2ให้ฟังอีกทีหนึ่ง ตรงนี้มันจะขึ้นท่อนร้องแล้วมันจะมีขึ้นเล่น2ตัว เล่นแบบ double stop 2ชุด ใช้นิ้วชี้กับนิ้วกลางนะครับนิ้วชี้อยู่เส้นที่1ช่องที่6นิ้วกลางอยู่เส้นที่2ช่องที่7แล้วก็ สไลด์นะครับ ทั้ง2นิ้วสไลด์มาไอ้นิ้วกลางสไลด์ไกลหน่อยสไลด์จากช่องที่7ไปช่องที่9ส่วนนิ้วชี้สไลด์มาช่องเดียวนิ้วชี้ช่องที่6มาช่องที่7อีกชุดหนึ่งจะเป็น เส้นที่2กับเส้นที่3นะนิ้วชี้อยู่เส้นที่2ช่องที่5เส้นที่2ช่องที่5นิ้วกลางอยู่เส้นที่3ช่องที่6แต่อันนี้ ทั้ง2นิ้วเราสไลด์ไป1เสียงเต็มพร้อมกัน จากช่องที่5กับ6ก็เป็นช่องที่7กับ8นิ้วชี้เราจาก5มาช่อง7นิ้วกลางจากช่องที่6มาช่องที่8โอเคผมเล่นทวนให้ดูช้าๆทั้งหมดนะ โอเคครับ ขอบคุณที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับผม ก็ถ้าชอบไม่ชอบยังไงก็คอมเมนต์บอกกันได้ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ ผมแชมป์จาก NokDamStudio ขอบคุณมากๆครับ